กินเบอร์รี่ยังมีจดหมายในนั้นด้วยนะ กินแล้วครับพี่โงกุล ขอบคุณมากนะครับ อร่อยมากเวิร์ดกินทุกวันเลย ตื่นเช้ามาก็กิน ก่อนนอนก็กิน หิวก็กิน <laughs> จะหมดละ ตกลงเห็นจดหมายไหมครับ ขอบคุณสำหรับคำอวยพรวันเกิดนะครับ เห็นครับพี่โงกุลขอบคุณนะครับ ต้องป่วยแน่นอนถ้าไม่รีบไปอาบน้ำ วันนี้หนูยิ้มละลายหัวใจมากโอ้ย พี่โงกุลไม่ได้ไปไม่ใช่หรอฝากใครไปครับ
อยากจะได้บอกว่าคิดถึงเธอ อยากจะได้โทรไปหาเหมือน
มีแต่คนไล่ไปอาบน้ำ
อยากจะได้อยู่ใกล้ชิดเหมือนเดิม
เคยอาบแล้วอาบทำไมบ่อยเปลืองน้ำ
อีกครั้ง แต่เรื่องจริงกลับไม่เป็นอย่างนั้น เพราะว่าเรื่องจริงคือเราเลิกกัน
มีตัวแทนไหมครับ ส่งใครมาแล้วทำไมพี่โงกุลไม่มาด้วย